กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาสุขุสุขคนสุหมองสุบอนที่ติดตามรับชมส่องสนีป่าพี่น้องพบพ่อกันคือเก่าตอนบรรยากาศยามแรงๆพี่น้องเอ้ยน้องสาวหลาเพิ่นลกกาผู้เดียวลกกากับสนีนี่แหละสนีเป็นตากล้องให้น้องสาวหลาเนาะน้องสาวหลาเพิ่นกะกะเฮาพี่น้องเอ้ยกะก็งามอยู่พี่น้องเอ้ย
แม่กล้าก็งามอยู่สบายดีพี่น้อง
แม่ น้องสาวหลาเป็นคนโลกพี่น้อง
โลกาน้ำน้องเด้อ
น้ำน้องน้ำน้องสลาเด้อพี่น้อง
น้องสลาได้พี่น้อง
กะเฮาพี่น้องเอ้ย
ว่าว่าจนบ่ถือพี่น้องเอ้ยพ้นหากระเซ้าได้นี่
กะก็คือว่างามพอสมควรเนาะพี่น้องหมัดหมัดแล้วอันนี้หมัดแล้ว เป็นกากีพี่น้องเอ้ยลกน้ำแทบบ่ทันผู้นมนมเพิ่นอันดำหน้าอยู่ทางลุ่มผู้น้องสลาโลกไวๆพี่น้องเอ้ยสนี่กับโลกซอยเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ย
โลกไวๆพี่น้อง
น้องสลาพี่ทางนี้น่ะที่ที่นึงเจ้าคือบ่มาโลกทางนี้
บ่ สี่บ่
โอ้ยที่ที่นี่ไปตาสิได้ไวพี่น้องเอ้ย
นกไวๆกับบ่ท่านคนดำพี่น้องเอ้ย่
แม นคนดำเพิ่นดำหน้าไวโพดโพพี่น้อง
เทียบแต่ขึ้นมาเอาก้าน้องสลาน
<laughs> แม่น้องสลาเลยลกบ่ทันว่าซั่นพี่น้องบรรยากาศยามแรงๆตามตรงไห่ตรงหน้าพี่น้องเอ้ยได้ยินแต่เสียงอ่านมากระดิ่งว่าตุ้งติ้งตุ้งติ้งตุ้งติ้งอยู่พี่น้อง
แม่น
อันนี้จะเป็นเทียงเฮาอยู่นี่พี่น้องเทียงกับอันข้อไก่เท้าพ่อ
เลี้ยงก็ไม่ได้คอยอยู่พี่น้องเอ้ย
บ่ค่อยอยู่มีแต่น้องตาลอยู่พี่น้องเอ้ยน้องตาลเพิ่นหากันขึ้นมาเอากะพี่น้องเพิ่นคนกะคนกะลงไปดำพอยังดำพอทันแล้วน้องยอดก็มาซอยดำไห้ดำหน้าพี่น้องเอ้ยเฮาสิไปไปเบิ่งพี่น้องไปเบิ่งสุเพิ่นดำไห้ดำหน้าอยู่ทางล่างเนาะ
ที่เขาอยู่หน้า บ่ได้มัดใหญ่พี่น้องอ่ะมัดตอกมันสั่น
ตอกมันสานพี่น้องเอ้ยบ่ต้องมัดใหญ่ดอกมัดสำนันแหละพอดีอุ้ม
แม่มัดใหญ่ไปเมื่อวานนี้
มัดใหญ่แล้วก็เพียงข้าง
มัดใหญ่ไปเมื่อวานนี้น้องยอดว่าพอดีอุ้มเพียงข้างเลยน้องยอด
<laughs>
อุ้มกันอุ้ยจนหัวซักหัวเห็ดเส้นเพิ่น
พอดี อุ้มเพียงข้างมาสั่น
เพิ่นมักเงยและเห็ดเส้นเพิ่นเพิ่น
โดยพี่น้องอันภาพมันแบบว่าไล่หูไล่ตาก็ขอโทษขออภัยเด้อ
แม่
เพราะว่าโทรศัพท์เฮากับบริการสั่นได้พี่น้องเอ้ย
ราคาบ่แพง
แม่นราคาก็ถึกๆบริการสั่นดอก
สิเซ็ตมือได้แหละพี่น้องเอ้ยเที่ยวแต่เอามาดำหน้านี่
<laughs> แม่น
ตกน้ำแล้วก็แล้ว
บางทีก็ตอนน่ะก็อันยังก็บ่ได้ยินหอดเสียง
ยังจักมัดก็จังสิพ่อ
พี่น้องอันนี้ตู้ตู้ดำแล้วอันนี้ดำแล้วเมื่อก่อนพี่น้องกำลังสีเขียวขึ้นมาแต่ว่าฝนยังบ่ตกพี่น้องเอ้ยนี่บรรยากาศยามแรงๆครึ้มผ้าครึ้มฝนเมื่อนี่หากจักพ้นสิตกบ่ตกหากครึ้มตลอดเวลาเลยเฮาสิลงไปเบิ่งว่าน้องยอดเพิ่นมาดำนาซอยกับสามมื้อแล้วเพิ่นมาซอยเฮาเนาะอันสนี่กะคันพ้นบ่ตกกะสิดำแต่บ่อื่นนี่แหละพี่น้องดำแต่มื้ออื่นนี่ก็คือสิหยุดรอฝนตกพุ่นแหละจังสิได้ดำต่อน้องตาลเข็นอันกา ตามเพิ่นเข็นกะอยู่พี่น้อง <coughs> อันนี้หน้าที่เฮาดำแล้วพี่น้องดำแล้วก็หลายเติบอยู่ มีคนดำกันหลายคนพี่น้อง สามสี่ห้าคนนี่แหละ มีน้องยอดน้องต้านแล้วก็ เคยหลา แล้วก็บ่าวบ่าวใต้เนาะ ก็ น้องสาวนาดพี่น้องเอ้ย พาเพิ่นมาดำซอยกันเพิ่นมาซอยพี่น้องเอ้ย พอเพิ่นก็ยังบ่ได้มีน้ำดำในนี่นะฮะมีน้ำดำจูบขึ้นมาแล้วก็ดำในนี่นะพี่น้องเพิ่นก็เลยมาซอยดำ โอ้ยเกิดมันล่มพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้ <laughs> พี่น้องน้องยอดกับมาดำนาซอยน้องยอด น้องยอดน้องตาลเคยหลาพี่น้องเอ้ย บ่าวตายน้องนาด
น้องยอด
ห้า
มาซอยคู่มือพี่น้อง
ห้าโนเออสี่หนุ่ม <laughs> สี่หนุ่มโสดเบิด
สุดอ้อยต้อยบ้านอ้อยกลางกอพี่น้อง
หาหนุ่มมาสั่นน้องนาดก็ได้อยากเป็นหนุ่มอีก
พี่นุ่ม ยังนุ่มอยู่ อันนั้นมันนุ่มอะไร สบายดีไหม ดีพี่น้อง นี่นุ่มสบายดี
สบายดีป่าลุง สบายดีป่าลุงดำหน้ามึงโอ้ยสบายดี มาเด้อดำหน้าช่วยกันเด้อ
<laughs> ว่าตายเพิ่น
สิเป็นวัดแล้วพี่น้องฝนตกหำหัวอุ้ยเย็นหัวใจจ้อย
ฝนตกบ่
หายใจพืชได้ดิ
แข่งแข่งเปียกซื่อๆดอกพี่น้องเอ้ย แต่ว่าอันนี้เฮาเฮาดูดมาได้ในน้ำนี่พี่น้อง
ฝนบ่ตกบ่ตกเฮิงพี่น้อง
แม่น
กำลังพอฝนอุ้ย ตื่นแห้งเป็นวัด
แม่น
ตื่นพ้นบ่ตกเฮิงโถ
ตื่นฝนวะ อืมอันนี้อันนี้สิแคมห่วยแคมมันแคมห่วยในจังหน่อยพี่น้องหน้าตัวนี้
ป่าพี่น้องหางนา
ข้างป่า สิมีจังหน่อยก็มีหีนออกมากินหัวสุมเจ้าแล้วก็สุมเจ้าลำซ่านี่
หน้า ป่าป่าหัวหน้า ทั้งกอผ้าและกอไผ่
แม่น เอามากินแล้วบ่ หีนยงมันออกมาจากอันป่าจากห้วยอันนี้สิเป็นห้วยได้พี่น้อง ที่ว่ามีป่านี่สิเป็นห้วยห้วยมีก้อนไม้พร้อม ที่ว่าเราเคยมาหาแหละพี่น้อง
เป็นวัด
เป็นวัดอีกเลย
ขับไปภาคห่วยภาคห้องวัดวิผู้สาวดำนา
วัดแล้วฝนตก
<laughs> เออ
เลย
มาน้องยอดพี่น้อง
พ่อไป
ขึ้นรถก็มาก้อเว่ง
จะพ่อ พูดแล้ว
<laughs>
สาเหตุชูหูสาเหตุแล้วเป็นยังน้องยอดจึงมาดำนา
หน้าซอย
ดำคู่มือคู่มือ
เออ
ดำไก่ผู้สาวปากห้อง
ภา
<laughs>
เที่ยวเที่ยวมาจอบผู้สาวพี่น้องเลย
คห้อง
เตรียมไปจอบภาษาก็น้องต้านวะ
ขึ้นไปข้อบ่ได้
ป้าดขึ้นไปข้อไปจอบภาษาพี่น้อง
นั่งงาเดียวกันอีกเว้ยนี่ก็
<laughs>
ฮักแล้วก็อุ้มหม่อมเท่านั้น
เออ ถ้ามันตกลงกะจักสิว่าขึ้นไปยังเนาะ
ลุกนะผู้สาวนี่นะ
<laughs> ขึ้นไปขึ้นไปจอบผู้สาวแล้วกันตกลงค่ะ
ไม่จอบกูจะอยู่ไปเพราะ
อื
มันเขาเจ้ามาเอามาข้อนะ
ม อืมกะสิตัวผู้สาวว่ามาบักข้อแล้วเนาะ
เออ
แท้บักข้อบ่มีจักหน่วยเลย
นะ โอ้
<laughs>
ย
พี่น้องโปวดโพ
ได้นี่ดินซ้าไปนี่ได้แบบที่ได้จอบเลย
มีแต่จอบส่องบ่
ที่ได้ยี่สิบจอบช่องบริกล้าครับบริกล้า
อืมจอบส่องพี่น้องบ่กล้าเข้าไปใกล้ผู้สาวก็ได้
อาย กล้าเข้าไป
แม่น
ไม่หรอก มันโมเมนต์ย่ามไปหลิดเนาะย่ามเห็ดเบี้ยก็
แม่นว่ามีเหตุผลอีกแล้ว
โมเมนต์เบิ้ลก็มีเหตุผลนะ
อืมน้องสิทธิ์ทรงผมแบบแบบ ผู้บ่าวเอ้ย
<laughs>
ข่อยสะออนจะเด้
บอนพบตาไหม สีเทหัวหลง
มีแต่คนดำไวๆพี่น้องเอ้ยซาแต่น้องต้านผู้เดียวหั่นแหละ
ปอ สาวว่าพี่อุ้ยครับ ว่า พบเสือตาผม
ดำกะนี่นะพี่น้อง น่ากะสิทีอยู่หลายเติบ อันนี้แล้ว แล้วสามแล้วสี่ให้แล้วนี่พี่น้องให้ยาวยาวให้นี่พี่น้อง ยาวดี หน้ากะ น้ำพันได้ครึ่งแล้ว ท่านได้ครึ่งพี่น้อง
ไม่กูซื้อว่ามันคือกวางออกกวางออกเลย
อ่ะซุปซุปเปิลหันก้นมาทางนี้ได้สะ
คือกวางออกกวางออกเลยแค่เฮ้ย ต้องพากันยับเข้าไปผมเบิด เอาผีจะไป
<laughs>
เมื่อกระดาษเขาปักมาหนาเดียวยังได้ซองหนา
บอให้หน้ามันกวาง บอสโตเลี้ยวไปทางนั้นเวอร์ออก
แนมมาทางนี้กันตรงเลย
โตเลี้ยวไปทางนั้น
อันบ่าวยอดกับบ่าวตันต้นกล้าในทั้งซ้ายเพิ่นน้ำก้นกันนี่เบี้ยนเขากันแท้เพี่นะพี่น้องเอ้ย
บ่ให้น้ำโค้งมาจังซี่
แม่น
มันยาวได้ทางเรา
มันยาวโคตรจ้าอะไรเจ้าน้ำหนาใหญ่หน่อย
แม่ <laughs> น้ำไหนใหญ่จักหน่อย
ใช้ซอง
น้องยอดเว้าเก่งนะพี่น้อง เพิ่นมาได้สามมื้อแล้วน้องยอดมาดำนาซอย ซอยสนีพี่น้อง
อุ้ยผู้สาวคงสิบ่ได้มาเนาะ
มื้ออื่นเพิ่นก็สิได้มาอีกแล้วนี่พี่น้องคันเพิ่นบ่ตก
มาก็เห็นผู้สาวอีก
มามาใหม่แม่นบ่ น่ะมาใหม่สาวน้องยอดมาใหม่สาวพี่น้องเอ้ย
สาวหลายๆเลย
น้องยอดนะ
โอ้ยสาวหลายเลย
โอ
ผม้บ่าวรอ
นายบ่ปากบ่ติงอยู่ไหน โอ้
เปิดบางทีสาวอึดมีผู้จังหวัดผู้อำเภอ
<laughs> อิ
เรียกสืบประวัติเลย
๊ว
ปายะคนละล้อคนละล้อ
เรียก มันเรียกเรียกสืบประวัติเลย
พี่น้อง
ยอดเลย
<laughs>
เรียกศิลป์
เพิ่นจะเพิ่นอันดำหน้าเมื่อยก็เว้าหยอกกันนั่นแหละพี่น้องก็บ่เมื่อย
เอาประวัติ ประวัติของเราธรรมดาเลย
เว้าหยอกกันไปหยอกกันมา
มีธุรกิจอยู่แล้ว
วัด วัดเพิ่นบ่ธรรมดาวัดเพิ่น
สู้ว่าเติกไม่ได้ดอกคนหลอกกว่าอีกได้
มันอยากของเกี่ยวนะกับประวัติเพิ่นมันยาวเลยนะ
ผมว่ามีประวัติเขามีธุรกิจได้
สาวหลาย
หน่อยต้น เขาก็มีธุรกิจนะฮะ
เรื่องประวัติของฉัน ว่าแฟนนั้นของเกี่ยว
เป็นน้อยๆดำอันโอ้บ่าวอัน
ผู้ฟังเอ้ยฉันเป็นลูกชายเดียวหนึ่งเกี้ยวฉันคนยาน
เคยหลาลองเพลงพี่น้อง <laughs>
ฉันมีเมียอยู่หลายบ้านหลายอำเภอเด้อคุณ แม่ แต่อำเภอวังแข มีเมียหลวงเก่าลอยเอกน้อยสี่พัน นอกจากนั้นคือเมียนอกสมรส ผู้หญิงที่มาในงานทั้งหมดลืมก่อนลำ
เอา <laughs> มาหอดพอลืมก่อนลำพี่น้องเลย
คันหลอกเข้ามาพี่น้องอย่าติดลิขสิทธิ์
<laughs>
เดี๋ยวมุนาเซียนหาแต่ก่อนรับมารับให้ฟังพี่น้อง
เลย
ที่แตกเองยังบ่ยังบ่ติดลิขสิทธิ์
แล้วเข้าไปลองผัดเพลงกันเถอะ
น้องเมื่อในเฮากะสิลงไปดำนาซอยเพิ่นเนาะเฮากะขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องชะนีป่าในเด้อพี่น้องสบายดี